นี่ อย่าเพิ่งกินสิ ให้ตั๊กกลับมาก่อนแล้วค่อยกินพร้อมกัน
อะไรนะแม่ คงต้องรอเป็น10 ปีเลยมั้งงั้นน่ะ
ขอโทษนะทุกคนวันนี้เลิกงานช้าไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรจ้ะ มานั่งกินข้าวพร้อมกันเลย
ค่ะ
นี่ ทีหลังเลิกงานแล้วก็รีบกลับมาหน่อยสิให้พี่ให้พ่อให้แม่นั่งรอแบบนี้มันใช่เรื่องไหม
ก็ช่วงนี้บริษัทของหนูเขาเร่งทำยอดอ่ะหนูก็เลยต้องทำโอที แล้วเลิกงานเสร็จหนูก็ยังต้องไปเบียดกับคนอื่นบนรถเมล์อีกหนูเองก็อยากจะกลับบ้านเร็วๆเหมือนกันนะแต่เร็วสุดหนูก็ทำได้แค่นี้ งั้นต่อไปเนี้ยไม่ต้องรอหนูก็ได้นะคะกินกันก่อนเลย
มันก็ควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไหมฮะ
นี่คราวหน้านะถ้าแกเลิกงานไวก็ไปรับตั๊กเขากลับมาด้วย
ได้ไงอ่ะแม่โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วไปเองได้ก็กลับเองสิ เสียเวลาเล่นเกมผมหมด แม่ ทำอะไรกิน อ๋อ อย่างวะ กับแม่สิไปใส่เอากับข้าวผมดิ แล้วผมสิกินนี่อย่างวะ
โอ๊ย
ตั๊ก
แม่ แม่มาได้ไงคะเนี่ยเข้ามานั่งก่อนนะคะ
นี่แม่น่ะเอาข้าวมาให้เห็นว่าหนูทำงานหนักแล้วก็ทำโอทีด้วยนี่ถ้าเกิดอดข้าวบ่อยๆเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะเอาได้นะ วันนี้แม่ทำแกงเขียวหวานมาให้ด้วย
แม่คะบ้านเราเนี่ยอยู่ห่างกับบริษัทมากเลยนะคะจริงๆอ่ะแม่ไม่ต้องมาส่งให้หนูหรอกเดี๋ยวหนูสั่งมากินเองก็ได้
ไม่เป็นไรแม่อยู่ว่างๆเดี๋ยวแม่ทำให้อ่ะลองชิมดูหน่อยลูกนี่
ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะแม่
ถ้าอร่อยอ่ะก็กินเยอะๆเลยนะ อ๋อแล้วถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็ทำโอต่อได้เลยเดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้แล้วกลับบ้านพร้อมกันนะลูก
ได้เลยค่ะแม่ แม่ มาแล้วเหรอคะ ไหนวันนี้แม่มีอะไรให้หนูกินบ้างเอ่ย
อยากรู้ละสิ แทนแทนแทน
โอ้โห มีไก่ย่างด้วยงั้นเดี๋ยวหนูจะกินให้จุกๆเลย
จัดไปเลยลูก
อืมฝีมือแม่นี่มันสุดยอดจริงๆเลย เออแม่คะ วันนี้แม่จะรอกลับพร้อมหนูไหม
แน่นอนจ้ะ
ขอบคุณนะคะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวทำงานก่อนนะคะ
อืม